ลูกผู้ชายเป็นวาลีให้หมาได้ไหมในมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เราจะถือนี่เนาะ ลูกชายไม่สามารถที่จะเป็นวาลีได้ เนี่ย ก็ตรตีบมันก็มีหนึ่งปะ เยอะ ปะห้าถ้าผัวไม่ปะละเป็นน้องปะเจ้าสาวนั้น ปะเก๋ ปะเก๋คือปะของปะนั่นเนาะ ถ้าย่างลาวก็ซื้อไปเลยน้องปะเก๋เตปะเก๋ปะเตปะถ้าย่างนั่นเนาะ พอเม็ดฉันปะของเจ้าสาวแล้วกะเหมาพี่น้องชายของเจ้าสาว พี่น้องของปะไม่ถึงก่อน ก็ไม่ถึงก่อน ใช่นะมันมีปะพอปะแล้วปะเก๋ ทัดขึ้นไปข้างบนนั่นเนาะ พอเสร็จเตนั้นกันลงมาถึงพี่น้องชายของเจ้าสาว ของเจ้าสาว พี่น้องชายของเจ้าสาว พี่หรือน้องบังเลยเนาะบังของเจ้าสาวหรือน้องชายของเจ้าสาว นั่นแหละ ซึ่งโลกชายนี่ไม่มี แต่ถ้ามัซฮับอื่นนั้นมีนั้น มัซฮับอื่นมีเพราะถ้าพี่น้องฟังว่าไม่เขาว่าลูกชายเป็นวาลีได้เหมือนกันอันนี้แสดงว่าไปมัซฮับอื่นเลยพี่น้องไม่ได้อยู่ในมัซฮับชาฟีอียะห์ อาจจะโมเดิร์นไม่สักนิดก็อะไร ผมฟังออกแล้วว่านี่มันไปทางนู้นเลย เลี้ยวไปนู้นเลยว่านั่นแหละ ของเราเป็นได้เหมือนกันลูกชายแต่เป็นวาลีในตำแหน่งตัวก็ดีด้วย ยกตัวอย่างว่า หมามันนี่ไม่มีวาลีได้เลวว่าไปเลยนะสมมติไปแล้วแต่เผอิญว่าลูกชายอยู่ในตำแหน่งตัวก็ดีด้วย เนี่ย พอมันมีวาลีทางด้านนาซับ ทางด้านนาซับเสร็จแล้ว ก็หมายความว่าทางด้านรีโดดื่มนมรวม ตามไม้เลี้ยวก็ไป หากิมก็เรียกบัวมดหากิมมดก็ดีก็นู่นเลยมดสำนักงานเนาะได้ป่ะเนาะ แต่ถ้าเป็นโดยตำแหน่งว่าลูกชายนี่ อันนี้ไม่มี ไม่ซบนะเลยไงวะเนาะตามมัซฮับชาฟีอียะห์ แต่ตามว่ายังนั้น ก็มายังเลยนะแต่มัซฮับอื่น เหมือนกับผู้หญิงเหลียวนี้กาเป็นวาลีตัวเองได้ไหมล่ะฮะก็ไม่เลี้ยงบัวเรากับมัวเม็ดเหมือนกัน ผู้หญิงเป็นวาลีตัวเองอันนี้ก็มัซฮับฮานาฟีมัซฮับอื่นลาวพี่น้องไม่ใช่ของชาฟี ของชาฟีนี่ไม่ได้เนาะ ครับพอเข้าใจเนาะพี่น้องนะ สมมุติวาลีไม่มีแล้ว ครับ สืบแล้วนั่นต้องสืบก่อนนั่น ไม่จะดอมเลยน้อยๆอึ้งห้าไม้เลยพระตาอยู่กลางก็ได้รุ่นที่ว่านั้น สืบละเอียดเม็ดเลวตั้งแต่ไปถึงพี่น้องชายมันเลวนาโลกของพี่น้องชายชาวสาวเลียลอดไปถึงสู้วะ สู้วะเนี่ยปาจูนี่ สู้วะของเจ้าสาวนี่ พี่ชายน้องชายของป้าเจ้าสาวนี่ สู้วะมันยังไม่ เอาสู้วะมันไม่มีที่ใช่ลูกชายของสู้ของวะมีไหม ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าสาว ต้องสืบ ถ้ายัง ลูกชายของสู้หรือว่า หรือลูกชายแต่ลูกชายของสู้หรือว่า หรือลูกชายแต่ลูกชายลูกชายต่ำลงไปเป็นชาย เช็คหมดไม่มี พอไม่มีปั๊บลบไปเช็คว่าสู้หรือว่าของปาเก๋ล่ะ ปาเก๋เจ้าสาวล่ะ เอาละทีนั้น ปาเก๋เจ้าสาวนี้ เจ้าสาวเรียกเผื่อ โตสู้ คือถ้าพี่น้องถ้าน้องชายของป้าอาจจะเรียกสู้ บังของป้าเจ้าสาวเจ้าสาวเรียกว่า แต่นี่พี่น้องชายของป้าเก๋ดู เจ้าสาวเรียกเผื่อ โตสู้โตจู ถ้าว่าห้าไม้เรียกถึงลูกชายมันนั้นยังไม่ เอาลูกชายมันมาอะไรลูกชายที่ลูกชายมันนั้นยานนั้นพี่น้องยานนั้นที่ลงมานั้นยังไม่ นั่นแหละ ซึ่งผมกลัวว่าเราไม่ได้เช็คหนึ่งหนึ่งเราโม่รวบเอ้ยห้าไม้เลยว่ะ เล่เล่อยู่กลางวัดเดรุ่นมาวาลีเนี่ย กันยุงเหมือนกัน เอ๊ะถ้าไม่จริงๆเลยกันนั่นแหละหาเข็มพี่น้องตามว่าก็คือคณะกรรมการอิสลาม ประจำจังหวัด ประธานหรือว่าผู้ที่ประธาน ได้มอบอำนาจให้ตอลียะห์ให้ทำการนิกะห์ นั่นแหละ วัลลอฮุอาลัม เรื่องดีเหมือนกันเลยพี่น้องนะ มันก็เรื่องเสื้อมาวาลีนี่น่าจะมีนะแต่มันน่าจะมีเปลนที่ว่าสำเร็จรูปนั่นแหละ มันก็ว่าติดไว้สำนักงานก็ว่าได้เลย หมายความว่า เป็นตารางไว้เลย ป้องกันความผิดพลาดปะนั่นแหละในการที่ว่าสืบสาววาลี คือหมายความว่าเลคดีนี้ พี่น้องชายของปาเก๋เลยไหมเยอะ ถ้าเสืบขึ้นไปเลยก็หมายความว่าพี่ชายหรือน้องชายของตัวยังเนาะ พี่ชายหรือน้องชายตัวยังเนาะซึ่งเสลกับพูดลูกชายลูกชายลูกชายที่โตมานั้น จนกระทั่งมาถึงรุ่นนี้เลยรุ่นเจ้าสาวนี่ ใช่ยังอยู่มากมาย ผมว่าเทเรกว่าแต่บางไหนอยู่ในโบราณหนักเป็นเมโตกแล้วโบราณหลังนี่นะว่าหมด